This party's getting crazy. Let's rock.
โอเคครับทุกๆท่านตอนนี้ผมมาอยู่กับเกม One Late Night นะฮะ เป็นเกมสยองขวัญเกมแรกก็ว่าได้นะครับ อะไรวะ คือเริ่มในเรื่องมาเนี่ย กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับ เหนื่อยจุง โอเคครับ เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญเกมแรกที่ผมเล่นเลยนะฮะ Time to check coffee is ready ได้เวลาไปดูแล้วว่า กาแฟมันพร้อมยัง มี Android นะครับ เออ ตื่นมาอย่างสลึมสลือ โอเค Interact left mouse button skip message กด space leave chair กด space quit short sprint hiding โอเคครับ หนึ่ง to hide โอเค ฮะ เสียงอะไร printer นี่มันออฟฟิศของโรเบิร์ตนี่นะ เขาไปไหนกันแน่นะ เมื่อวันหนึ่งเขาเคยอยู่ที่นี่ แต่สักพักหนึ่งเขาก็หายไปแล้วไม่ครับ ไม่มาทำงานอีกเลย อ่า เปิดไม่ได้เลยครับ นี่ก็ปริ้นจังเลย มึงจะปริ้นอะไรเนี่ยฮะ อ้าว พอกูมายืนอยู่ข้างหน้ามึงก็หยุดปริ้นเฉยเลย มึงเดินให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย เริ่มจะขัดใจแล้วนะ อะไรนะ มันให้ไปเช็คอะไรนะ กาแฟใช่ไหม อืม มึงกดดาบเนี่ยน้ำมึงไม่ลงเนี่ยนะ โอ้ นี่ไงกาแฟ นี่ better get back to work กลับไปทำงานดีกว่า โอเคครับ ทำไมมึงมึงถือแก้วได้แบบว่า อ้าว กดเทน้ำไม่หกด้วยนะ ตกลงเครื่องปริ้นเป็นไรครับ เครื่องปริ้นเสียเหรอ อ๋อ อ้าว มึงกดปริ้นอีกแล้ว มึงเทน้ำใส่แม่งเลย ยากนะเว้ย เฮ้ย อ้าว อะไรวะ อะไรเนี่ย I see you Now you see me แล้วเหรอ ฉันพิมพ์ไอ้นี่ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย Now you see me ครับ Please log in my password password ฉันเหรอ จำได้ว่าจดไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง นี่ไง H อะไรวะ username มี password E C H E L O N enter type help for list of command แค่เนี้ยเอ้ยวิทยุรุ่นเก่าครับอ๋อกูลุกออกจากเก้าอี้ดีกว่า ลุกออกยังไงวะ เฮ้ย กูลืม โอเคครับ เราก็เดินต่อไป ถือปากกาละ ปากกามันมันเฮียอะไรเนี่ยอ้าวเฮ้ย เฮ้ย มีกระดาษออกมาแล้วเว้ย มันพิมพ์ว่าอะไรครับ อะไรเนี่ย Hello Hello โหลเลยมึง โห มีห้องคอมเนี่ยครับมันนั่งเปิดคอม ดูเกมเข้า Steam แฮ็ก แฮ็ก Steam พี่ แฮ็ก Steam เพื่อนแม่งเลย หมั่นไส้ให้กูซื้อเกมให้อย่างเดียวไม่เคยซื้อเอง ไอ้ห่า มีอะไรไหมเนี่ย เดินช้าจริงวะ ขัดใจชิบเป่งเลย ห้องน้ำครับปวดฉี่ปวดขี้เข้าห้องน้ำแป๊บ ห้องนี้กูรู้มีคนอยู่ ดันไม่มีด้วยครับ ขอไปนั่งขี้แป๊บ อ่า ฟิน ไม่ปิดประตู อะไรวะ เมื่อกี้แม่งวิ่งที่ที่โถส้วมได้ครับ There's something in the toilet อ้าว กุญแจ มึงเก็บมาจากไหนเนี่ย Pick up Robert key กุญแจของโรเบิร์ตครับ เฮ้ย อื้อหือ เปิดเองเฉยเลยนะมึงอ่ะ โอ้ เกมสยองขวัญแค่นี้ทำให้ผมกลัวไม่ได้แล้วครับ ผ่านมาเยอะแล้ว Resident Resident ถึงมันจะมีปืนก็เถอะ ในนี้แม่งไม่มี เฮ้ย ใครโทรมาวะ ใครโทรมา โทรมาหาใคร คุณโทรมาหาใครครับ โทรผิดแล้ว ผมไม่ใช่ปอเต็กตึงนะ อืม เสียงดังมาก มันมาบอก I C U I C U อะไรวะครับ Who was on that phone? กูไม่รู้กูซ่อนตัวก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ มึงออกมาเด้ มึงออกมา เออ นั่นแหละ อ้าว โอ้โห มึงเดินผ่านได้แบบว่า อืม เกมนี้เป็นเกมที่ช้ามากครับ ผมรู้สึกได้เลยว่า แม่ง ขัดใจกูมาก เปิด มืดไปปะเนี่ย โรเบิร์ต ทำไมมึงไม่เปิดไฟอะไรไว้หน่อยวะ อ้าว She has done very bad thing. เธอทำในสิ่งที่แย่มาก Pick up note โอ้โห มึงลางไม่ดีแล้วกูปิดประตูเลย ปิดประตูแล้ว I hear her knock on the door. Devil in veil. ปีศาจในสายเลือด โรเบิร์ตมีปีศาจด้วยเหรอ เขาพูดถึงใครกันแน่เนี่ย ก็ไม่รู้นะ Seed Lock in Abyss กูไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้คอมมึงไงฮะ อะไรวะ มีแผ่นบูชายันอะไรด้วยเนี่ย แล้วมาให้ไปไหนวะครับ โอ้ย ตายตายตาย ตายดิว อ้าว อะไรอะ มาก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรประตูนี้ครับ เปิดไม่ได้ เดินไป ห้องนี้มีอะไรเหมือนจะไม่มี เฮ้ย น่ะเก้าอี้บินได้ เก้าอี้ Chair believe it can fly ครับ Chair believe it can fly โอ้มาอย่างนี้มันต้องมีประเด็นครับ มันต้องมีพลังงานบางอย่าง อยู่ตรงนี้เป็นแน่แท้ เอ๊ะใครมันมาทำอย่างนี้ว่าไม่ไม่เรียบร้อยเลย ไม่เรียบร้อยเลย เราต้องเก็บจัดเก็บให้เรียบร้อยครับ ว่างเหรอ ว่างเหรอสัตว์ เฮ้ย โอ้โห ไม่กลัวลิขสิทธิ์เลยเหรอ สงสัยเพราะคิดว่าไม่มีใครสังเกตครับ ตกลงมันคือตา เอ้ย ลูกโป่งครับ ลูกโป่งแดงเถือกเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนี่จำได้ว่าเมื่อกี้มันไม่มีลูกโป่งอยู่เมื่อกี้นะครับ ลองกลับไปดูเมื่อประมาณ สองสาม นาทีก่อนได้ครับ ถ้าไม่เชื่อ เฮ้ย ไม่ดีครับ เราต้องเก็บสปินไว้ อืม มีประเด็นแน่นอน อย่างนี้เราต้องเข้าครับ เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ ผู้ท้าชิงในการล่าท้าผีของเรานั้นกำลังจะเข้าไปสำรวจลูกโป่งที่มาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผู้กล้าของเราด้วยนะฮะ เข้าไปสำรวจแล้ว โอ้โห อื้อหือ อะไรวะเนี่ย อู้เป็นไรครับน้อง ผมเห็นผู้หญิงตัวดำๆครับ ผู้หญิงตัวดำๆเหรอครับ คุณเจนครับ คุณเจนให้คำตอบได้ไหมฮะ คือว่าตอนนี้นะคะ คือเห็นพลังงานบางอย่างเมื่อกี้ สีดำอะค่ะ แรงมากเลยค่ะ โอเคครับ คุณเจนสัมผัสพลังงานได้นะฮะ ตอนนี้เนี่ย ให้น้องกลับไปที่ห้องของตัวเองก่อนนะครับ โอเคครับพี่ ได้เลยครับ เฮ้ย ทำไม โอ้โห มึงอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใครโทรมาไม่รู้ ใครโทรมาไม่รู้ ขอ ขอซ่อนก่อน ขอซ่อนก่อน เดี๋ยว ก็ไปสิเว้ย ขอซ่อน ซ่อนสิวะ นั่นแหละ ซ่อน จอหน่ายซะครับ เดี๋ยวครับแม่โทรมา เอาละครับ คุณผู้ชมผมกลับมาแล้วนะฮะ โอ้ย มันไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใช่ไหมฮะ แม่งเมื่อกี้ไม่ได้กด stop ด้วยครับ งอกเด้ โอ้ย โห มึงจะออกทีมึงก็ต้องมาเป็น step นะ ทีจะเข้านี่มึงแบบว่า ขอนั่งเก้าอี้ก่อน โอเค มึงหันทางอย่างงี้กูจะได้หนีสะดวกครับ โรเบิร์ต โรเบิร์ต ช่วยกูที มึงไม่ใช่มึงโผล่มาห้องโรเบิร์ตนะเว้ย ปิดประตู เฮ้ย มีโน้ต Check my drawer ดูที่ลิ้นชักฉันสิ โอเคครับ ลิ้นชัก อ้าว ทำไมเมื่อกี้ The light is your friend แสงเป็นเพื่อนนาย Bye Robert Thanks Robert โอเคจะอะไรวะเมื่อกี้ ดำๆ นี่ไง ไฟฉาย เยี่ยมเลยครับ ได้ไฟฉายมาแล้ว ถ้าจำไม่ผิด อืม no battery กูว่าละ ได้เวลาหา นี่ไงแบตเตอรี่ โห เยี่ยมเลยครับ ถ่านเบลเลอร์ แบตเตอรี่ใช้ไปแล้วด้วย โอ้ย เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วใช้ไปแล้วด้วยครับ ท่านผู้ชม โอเค ไม่มีอะไรครับ นี่มีอะไร เอาเปิดไฟได้ก็ไม่บอกกู เราต้องไฮครับ ไฮไว้ก่อน เอ้ย ไฮดิ ไฮ ไฮสิวะ ช่วยหายกูทีได้ไหมครับ นั่นแหละครับ โอเค ลิ้นชักนี้มีอะไรไหม เฮ้ย ชิบหาย อะไรวะ จอ จอเป็นไร จอเป็นไร She's coming closer กูมาเห็นคำนี้เมื่อกี้ อื้อหือมึง มึงทำกูลุ้นไหมเนี่ย แล้วไอ้เพลงนี่มึงเป็นห่าอะไรครับ ช่วยปิดไปดิ พอก็จริงนะ แต่มึงตอนนี้กูมีอารมณ์ฟังเพลงไหมเนี่ยครับ โอ้ย ชิบหายแล้วครับ ปิดไฟ เฮ้ย ไม่ต้องปิด มันบอกว่าแสงเป็นเพื่อน ถ้าทางมันจะอยู่แสงไม่ได้ครับ โอ้โห มึงจะโทนต่ำหาพี่ไงครับ โอ้ย ตายตายตาย ยังไม่ตายนี่ว่ะ ไม่เป็นไร นี่มันก็แค่เกม เกมทำเราเจ็บไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้โห ทำกูเจ็บไม่ได้ แต่มึงอยู่ตรงนั้น กูก็แบบว่า ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นกรุณารีบกอกลับไปดูด่วนเลยครับ ไอ้ ไอ้ห่าเอ้ย มึงอยู่ซะตรงนั้นแล้วกูจะออกไปยังไงล่ะครับ โอ้ย แล้วเมื่อไหร่จอจะหายซ่า มึงอย่านะ มึงอย่านะ อย่าออกมาด้วย เอาละครับ คาดว่าคงต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อน <laughs> โอ้ย ไม่ไหวครับ